ในดงไม้เขียวขจีริมทางรถไฟมีศีรษะมนุษย์ซ่อนอยู่ เบาะแสมีความซับซ้อนและมีข้อสงสัยมากมาย คนร้ายหายตัวไปท่ามกลางฝูงชน เรื่องนี้เป็นความผิดบาปที่เริ่มต้นมาจากความขัดแย้งด้านความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นการแก้แค้นที่เริ่มต้นมาจากบ่อนการพนันกันแน่ สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือรายการสำนักสืบลับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าในวันนี้เป็นคดีที่น่ากลัวคดีหนึ่ง ในประเทศจีนบนเส้นทางรถไฟที่วิ่งจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้จะมีรปภ.ดูแลทางรถไฟเดินลาดตระเวนตามรางรถไฟทุกวัน ในเวลา 14:44 น.ของวันที่ 15 มีนาคม ปี 2008 ขณะที่จูจื้อหงรปภ.ที่ดูแลรางรถไฟสถานีคุนซานใต้กำลังเดินลาดตระเวนตามทางรถไฟที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเอง เขาก็สังเกตเห็นจากระยะไกลว่าดูเหมือนจะมีสิ่งของแปลกๆอยู่บนพื้นหญ้าริมทางรถไฟ พอเขาเข้าไปดูใกล้ๆก็รู้สึกตกใจจนนึกอะไรไม่ออก เพราะว่านั่นคือศีรษะมนุษย์ แวบแรกเขาคิดว่ามีคนมาจบชีวิตตัวเองด้วยการนอนบนรางรถไฟ เมื่อลองมองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบส่วนลำตัว เขาจึงรีบรายงานเรื่องนี้กับหัวหน้า จากนั้นก็ติดต่อหาตำรวจ ตอน 4 โมงเย็นเจ้าหน้าที่สืบสวนของเซี่ยงไฮ้ก็มาถึงที่เกิดเหตุและเริ่มปฏิบัติหน้าที่ พวกเขาตรวจตาบริเวณโดยรอบอย่างละเอียด ศีรษะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจนไม่สามารถระบุตัวตนได้ ดูออกแค่ว่าผู้เสียชีวิตเป็นเพศชายอายุประมาณ 40 ปี ตำรวจพบชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะอีก2ชิ้นอยู่ในพงหญ้าแถวนั้น พวกเขาตระเวนไปตามทางรถไฟ แต่ก็ยังไม่พบส่วนลำตัวของผู้เสียชีวิต รั้วที่กั้นทางรถไฟไม่มีความเสียหายอะไร บนรางรถไฟก็ไม่มีร่องรอยว่าผ่านการบดเบียดร่างของใครมา ดังนั้นตำรวจจึงตัดความเป็นไปได้เรื่องจบชีวิตตัวเองและอุบัติเหตุ นี่คือคดีทำร้ายจนเสียชีวิตอันโหดเหี้ยม ผู้เสียชีวิตถูกทำร้ายจากสถานที่อื่น แล้วชิ้นส่วนอันน้อยนิดนี้ก็ถูกย้ายมาไว้ที่รางรถไฟ การจงใจทำลายเช่นนี้ก็เพื่อปกปิดหน้าตาของเหยื่อ ทางรถไฟส่วนนี้เป็นแบบปิด มีรั้วกั้นทั้งสองฝั่ง บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ ตอนแรกตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีคนโยนเข้ามาจากด้านนอกรั้ว แต่พวกเขาพบว่าความกว้างระหว่างรั้วสองฝั่งอยู่ห่างกันหลายสิบเมตร โดยมีบ่อปลาและพุ่มไม้คั่นอยู่ ด้วยลักษณะของภูมิประเทศทำให้คนภายนอกเข้าใกล้รางรถไฟได้ยากมาก ถ้าใช้กำลังแขนคงไม่สามารถโยนศีรษะคนมายังตำแหน่งของรางรถไฟได้ ดังนั้นข้อสันนิษฐานนี้จึงถูกตัดทิ้งไป คงมีความเป็นไปได้แค่ทางเดียวคือโยนลงมาจากบนรถไฟที่เคลื่อนที่ผ่าน เพียงไม่นานตำรวจก็พบถุงพลาสติกสีดำ1ใบและเสื้อคลุมสีเข้ม1ตัวอยู่แถวนั้น เมื่อเปรียบเทียบร่องรอยดูแล้วน่าจะเป็นสิ่งของที่ใช้ห่อศีรษะมา แล้วตอนที่ทิ้งลงมาสิ่งของ2ชิ้นนี้ก็ถูกกระแทกจนกระจายออกไป เมื่อคดีดำเนินมาถึงตรงนี้ก็มีความซับซ้อนมาก ทางรถไฟคุนซานนี้เป็นเส้นทางคมนาคมสายหลักที่เป็นรถไฟทางคู่ ทางหนึ่งเป็นขาขึ้นที่มุ่งหน้าไปทางหนานจิง อีกทางเป็นขาล่องที่มุ่งหน้าไปทางเซี่ยงไฮ้ บริเวณนี้มีรถไฟแล่นผ่านวันละมากกว่า 200 ขบวน เกี่ยวเนื่องกับสำนักงานการรถไฟ 9 แห่งในเกือบ100 เมือง การจะระบุว่ารถไฟขบวนไหนเกี่ยวข้องกับคดีนี้จึงเป็นเรื่องยากมาก ตำรวจจึงทำได้เพียงระบุประเภทของขบวนรถก่อนว่าเป็นรถไฟบรรทุกสินค้าหรือรถไฟโดยสาร ซึ่งประเด็นนี้มีความสำคัญมากต่อแนวทางการสอบสวนในเวลาต่อมา รถไฟบรรทุกสินค้าก็มีตู้สินค้าหลายประเภท ประเภทแรกที่ตัดออกได้เลยก็คือพวกตู้คอนเทนเนอร์ที่ปิดสนิทซึ่งไม่มีที่ให้ยืนได้ เพราะถ้าเป็นตู้สินค้าประเภทนี้จะไม่สามารถโยนสิ่งของออกมาได้ ส่วนรถไฟบรรทุกสินค้าแบบแวเก้นซึ่งพบเห็นได้บ่อย ส่วนใหญ่จะไม่มีหลังคา คนสามารถขึ้นไปยืนบนสินค้าที่อยู่ในตู้รถแล้วโยนสิ่งของออกไปได้ แถมยังสามารถมองเห็นสภาพภูมิประเทศด้านนอกในระยะไกลได้ด้วย ถ้าใครมีกำลังดีและคิดจะโยนสิ่งของออกไปนอกรั้วทางรถไฟที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตรก็ไม่ใช่เรื่องยาก ตามหลักแล้วถ้าคนร้ายคิดจะทำลายหลักฐาน เขาก็ต้องอยากโยนไปให้ไกลที่สุด หรือถ้าโยนเข้าไปตกอยู่ในมุมที่มีต้นไม้ปกคลุมได้ก็ยิ่งดี แต่ศีรษะปริศนานี้ถูกพบอยู่ในจุดที่ใกล้ทางรถไฟ โดยอยู่ห่างออกไปไม่มาก ซึ่งไม่สอดคล้องกับลักษณะของการโยนลงมาจากตู้สินค้า นั่นก็หมายความว่าตอนที่คนร้ายโยนลงมา เขามีพื้นที่กระทำการค่อนข้างแคบ จึงไม่สะดวกที่จะออกแรง แล้วเวลาก็กระชั้นชิด ต้องหาโอกาสเพื่อที่จะโยน ทำให้โยนไปได้ไม่ไกล ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของการโยนลงมาจากหน้าต่างรถไฟโดยสาร นอกจากนี้ขณะตรวจตาที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่สืบสวนยังพบเนื้อเยื่อของร่างกายมนุษย์ชิ้นเล็กๆ รวมทั้งคราบสีแดงอีกหลายจุด เมื่อลองลากโยงร่องรอยเหล่านี้ให้เชื่อมต่อกัน ก็ได้เป็นเส้นโค้งที่มีความยาว 43 เมตร โดยจุดสิ้นสุดของเส้นโค้งก็คือบริเวณที่พบศีรษะนั่นเอง เมื่อพิจารณาจากทิศทางการหมุนที่เกิดจากความเฉื่อยในการโยนสิ่งของจากรถไฟก็พบว่า ศีรษะนี้ถูกโยนลงมาจากขบวนรถที่ขับมาจากทางเซี่ยงไฮ้ เจ้าหน้าที่เทคนิคได้ทำการทดลองเพื่อยืนยันข้อสรุปนี้ พวกเขาหาหัวแกะมาโยนออกไปจากหน้าต่างรถไฟโดยสารในทิศทางและบริเวณเดียวกัน ปรากฏว่าวิถีที่หัวแกะตกลงไปบนทางรถไฟสอดคล้องกับหลักการที่คาดคะเนไว้จริงๆ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าข้อสันนิษฐานนี้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่มีรายงานว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับรถไฟ ดังนั้นจุดเกิดเหตุคดีทำร้ายจนเสียชีวิตคงไม่ได้เกิดขึ้นบนรถไฟ ผู้ก่อเหตุน่าจะก่อเหตุในสถานที่อื่น แล้วหลังจากจัดการเหยื่อได้แล้ว ก็นำชิ้นส่วนนี้เดินเข้าไปในสถานีรถไฟเพื่อขึ้นรถไฟ ตำรวจจึงจำกัดขอบเขตการสอบสวนไปที่รถไฟ 57 ขบวนที่น่าจะโยนสิ่งของลงมาได้ แต่รถไฟ 57 ขบวนที่ว่านี้ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับเมืองหลายสิบเมือง และผู้โดยสารอีกเกือบ 50,000 คน การจะตามหาเบาะแสของคนร้ายท่ามกลางขบวนรถและผู้โดยสารจำนวนมากมายขนาดนี้ ก็ยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ตำรวจเริ่มต้นจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ รปภ.และพนักงานทำความสะอาดที่เข้าเวรอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุของสถานีรถไฟทุกสถานีบนสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ที่ถึงก่อนสถานีคุนซาน และยังตรวจสอบรถไฟสายหลักของพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วย แต่ผ่านไป 2 สัปดาห์ ตำรวจก็ยังไม่พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ พวกเขานำกล้องวงจรปิดของแต่ละสถานีมาวิเคราะห์ ผู้คนที่หมุนเวียนเข้าออกตามสถานีต่างๆ แต่เนื่องจากมีผู้คนนับแสนที่หมุนเวียนในแต่ละวัน จึงทำให้การสอบสวนยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ความจริงแล้วตำรวจก็ให้ความสำคัญกับศีรษะที่เป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวเช่นกัน แต่หลักฐานก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง และไม่ตรงกับรายชื่อบุคคลสูญหายที่ได้รับแจ้งเหตุเลย ในตอนนั้นตำรวจจึงยังไม่สามารถยืนยันตัวตนของผู้เคราะห์ร้ายได้ จุดนี้จึงทำให้การสอบสวนหยุดชะงักไป แต่เพียงไม่นานทีมสืบสวนเฉพาะกิจก็ได้เชิญบุคคลคนหนึ่งมาช่วยเหลือ เขาก็คือจางซิน ผู้เชี่ยวชาญคดีอาชญากรรมของกรมตำรวจที่โด่งดังมากในสมัยนั้น จางซินเป็นตำรวจมา 20 กว่าปี ทำคดีมามากกว่า 11,000 คดี เขามีศักยภาพสูงมาก ตรงที่แค่ฟังคำบรรยายก็สามารถวาดภาพสเก็ตของผู้ต้องสงสัยออกมาได้ มีคนร้ายมากกว่า 800 คนที่ถูกจับกุมได้จากภาพวาดของเขา ซึ่งรวมถึงคดีใหญ่หลายคดีที่สร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศจีน สาเหตุที่เขาวาดภาพจำลองได้คล้ายกับตัวจริงมาก นอกจากจะเป็นเพราะเขามีความสามารถด้านการวาดภาพแล้ว เขายังทำการศึกษาอย่างละเอียดเกี่ยวกับลักษณะร่างกายและใบหน้าของคนด้วย และแน่นอนว่าเขาก็มีความถนัดในการจำลองกะโหลกศีรษะและใบหน้าด้วย การตั้งใจศึกษาตลอดระยะเวลาหลายปีทำให้เขามีความเชี่ยวชาญเทคนิคการจำลองกะโหลกศีรษะ ซึ่งในช่วงปี 2008 เทคนิคด้านนี้สามารถนำเสนอผ่านทางภาพวาดเท่านั้น โดยเทคนิคที่จางซินทำได้ก็คือ การใช้มือคลำกะโหลกศีรษะ แล้วใช้ดินสอวาดจำลองหน้าตาของผู้เสียชีวิต หลังจากจางซินได้รับมอบหมายให้ทำคดีนี้ เขาก็เริ่มทำงานทันที ถึงแม้กะโหลกศีรษะจะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แต่เขาก็ใช้เวลาเพียง 24 ชั่วโมง เขาอาศัยประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปี จำลองภาพของผู้เสียชีวิตออกมาได้ในวันที่ 17 มีนาคม หรือก็คือ 2 วันหลังจากที่พบศีรษะของผู้เคราะห์ร้าย เพียงไม่นานประกาศขอความช่วยเหลือในการสอบสวนจำนวน 10,000 แผ่น ที่มีภาพของเหยื่อประกอบอยู่ ก็ถูกส่งไปแจกจ่ายตามแนวเส้นทางรถไฟ และสถานีตำรวจต่างๆ และมีประกาศอีก 40,000 กว่าแผ่น ถูกนำไปแปะไว้ตามเส้นทางรถไฟและเมืองต่างๆ จนกระทั่งในวันหนึ่งช่วงปลายเดือนมีนาคม ในเมืองป้างปู้ของมณฑลอานฮุย มีบุคคลที่ชื่อหวังเหวินเจียติดต่อมาหาตำรวจ โดยบอกว่าบุคคลที่อยู่ในภาพก็คือหวังเหวินเทาหรืออาเทา ซึ่งเป็นพี่ชายของเขาที่หายตัวไปหลายวันแล้ว หวังเหวินเจียบอกว่าภาพเหมือนนี้นอกจากจะมีหน้าตาเหมือนพี่ชายของเขาแล้วคำบรรยายบนรูปที่บอกว่าผู้เคราะห์ร้ายมีรอยแผลเป็นบริเวณด้านหลังศีรษะ ก็ตรงกับลักษณะของพี่ชายของเขาเช่นกัน แล้วช่วงเวลาที่หายตัวไปก็สอดคล้องกัน ทีมสืบสวนเฉพาะกิจจึงดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของอาเทา พร้อมกับดำเนินการตรวจ DNA แล้วผลการตรวจก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตคืออาเทา ขณะนั้นอาเทาอายุ 48 ปี เป็นชาวเมืองป้างปู้ มณฑลอานฮุย เดิมทีเขาเป็นคนงานก่อสร้าง แต่เนื่องจากติดการพนันก็เลยลาออกจากงาน และอยู่ในสถานะตกงานมาโดยตลอด เมื่อ1 ปีก่อน เขากับภรรยาเพิ่งหย่ากัน เพื่อนบ้านต่างบอกว่าอาเทามักจะไปเล่นพนันที่คุนซาน และรู้จักกับนักพนันหลายคน และเนื่องจากเขามีทักษะการเล่นพนันสูง จึงชนะพนันและได้เงินจำนวนไม่น้อย บางคนบอกว่าที่อาเทาชนะอยู่เป็นประจำก็เพราะเขาโกง บางทีเขาอาจจะไปทำให้ใครขุ่นเคืองใจเพราะสาเหตุนี้ก็เป็นได้ แล้วจุดที่รปภ.ดูแลทางรถไฟพบศีรษะของเขาก็อยู่ในคุนซานพอดี ตำรวจจึงเริ่มสงสัยว่าคดีทำร้ายจนเสียชีวิตนี้จะเกี่ยวข้องกับการพนัน หรือว่าคุนซานจะเป็นจุดเกิดเหตุแรก ตำรวจดำเนินการตรวจสอบนักพนันทุกคนที่อาเทารู้จัก แต่พวกเขาก็ถูกตัดออกจากความเป็นไปได้ที่จะก่อคดี เพราะอาเทาไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับคนเหล่านี้ น้องชายอย่างหวังเหวินเจียบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่เขาเจออาเทาก็คือคืนวันที่ 10 มีนาคม อาเทาได้รับโทรศัพท์จากเจ้าซูหวินที่เป็นอดีตภรรยา แล้วเขาก็ออกจากบ้านไป หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย แล้วก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรเลย ตำรวจจึงรีบไปหาซูหวิน อดีตภรรยาของอาเทา เธออาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆแถวชานเมืองป้างปู้มาตลอด เมื่อถูกตำรวจสอบถาม ซูหวินบอกว่าเธอเองก็ไม่รู้เรื่องที่อาเทาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต คนที่เกิดในชนบทแบบเธอใช้ชีวิตอยู่ที่ป้างปู้มาตลอด โดยไม่เคยไปไหนไกลเลย แล้วก็ไม่เคยนั่งรถไฟไปไหนด้วย ในระหว่างการสอบสวน ตำรวจก็สังเกตว่าเธอดูไม่ใส่ใจกับการเสียชีวิตของอดีตสามีเลย ตำรวจได้ดำเนินการตรวจค้นบ้านของซูหวิน แต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไร จากนั้นตำรวจก็ตรวจสอบความสัมพันธ์ทางสังคมของเธอ และได้ข้อมูลว่าซูหวินใช้ชีวิตอยู่กับอาเทาเกือบ 20 ปี แต่ชีวิตคู่ของพวกเขาไม่มีความสุขเลย อาเทาติดการพนันหนักมาก และไม่ยอมทำงาน นิสัยก็แย่มาก ชอบตบตีและด่าทอซูหวิน เขาใช้เงินฟุ่มเฟือย และยังนอกใจไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น ตอนที่ลูกยังอายุไม่ถึง1 ขวบ อาเทาก็เริ่มไปมีสัมพันธ์สวาทนอกบ้าน เขาเคยพาผู้หญิงกลับมานอนที่บ้าน ถึงขั้นมากินอยู่ร่วมกับภรรยาของตัวเอง ซูหวินต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้าและความอัปยศอดสู จนกระทั่งมีผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อหวังปินก้าวเข้ามาในชีวิตของซูหวินโดยบังเอิญ ตอนนั้นหวังปินอายุ 40 ปี เป็นชาวเมืองป้างปู้เช่นกัน ทำงานขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในเขตไห่หงของเซี่ยงไฮ้เป็นหลัก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสามีที่ไม่ยอมทำงานและไม่สนใจครอบครัวเลย ซูหวินจึงขอหย่า อาเทาก็ไม่ได้คัดค้านอะไร เพียงไม่นานทั้งคู่ก็ทำเรื่องหย่ากัน ซูหวินเปิดร้านขายเครื่องเขียนขนาดเล็กเพื่อหาเลี้ยงชีพ ถึงแม้จะหย่ากันแล้ว แต่ชีวิตของซูหวินกลับไม่สามารถหลุดพ้นจากอดีตสามีได้เลย เธอเตรียมจะแต่งงานกับหวังปินแล้ว แต่จู่ๆอาเทากลับเปลี่ยนใจจะมาขอคืนดีกับซูหวิน เมื่อรู้ว่าอดีตภรรยาคบหาอยู่กับหวังปิน อาเทาก็โกรธมาก และมักจะมาหาเรื่องอดีตภรรยาเป็นประจำ แถมเขายังมักจะมาค้างที่บ้านของซูหวิน ทั้งที่เธอไม่ได้อนุญาต ต่อให้ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไป เพื่อนบ้านแถวนั้นก็ช่วยเป็นพยานเรื่องที่อาเทามักจะมารบกวนอดีตภรรยา ในวันที่ 10 มีนาคมก็เกิดเหตุการณ์ที่อาเทามายังที่พักของเธอเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ชายสองคนที่อยู่ข้างกายซูหวินก็ย่อมต้องมีความขัดแย้งกันอย่างแน่นอน บางทีความสัมพันธ์ที่พัวพันกันเช่นนี้ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อาเทาเสียชีวิตก็เป็นได้ แล้วซูหวินมีบทบาทอย่างไรระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ถึงแม้ว่าหวังปินจะน่าสงสัยมาก แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็ทำงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ถ้าจะก่อเหตุก็มีเงื่อนไขว่าเขาต้องกลับไปป้างปู้จึงจะสอดคล้องกับคดี อาเทาหายตัวไปเมื่อวันที่ 10 มีนาคม หลังจากตำรวจตรวจสอบแล้วก็พบว่าวันนั้นหวังปินกลับไปที่เมืองป้างปู้จริงๆ แต่ตำรวจก็ไม่พบเบาะแสอะไรที่ผิดปกติในบ้านของหวังปินที่ป้างปู้ แต่เมื่อสืบสวนต่อไปเรื่อยๆ ก็พบเรื่องบังเอิญอย่างต่อเนื่อง จนทำให้หวังปินมีความน่าสงสัยมากขึ้น นั่นก็คือเมื่อวันที่ 14 มีนาคม หวังปินเคยนั่งรถไฟจากเซี่ยงไฮ้ไปซูโจว ซึ่งรถไฟขบวนนี้แล่นผ่านคุนซานด้วย แล้ววันรุ่งขึ้นก็พบศีรษะของอาเทาอยู่ที่คุนซาน นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้เมื่อวันที่ 14 มีนาคม บุคคลนี้ที่เห็นอยู่ในภาพก็คือหวังปิน โดยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาถือถุงใบหนึ่งอยู่ในมือ ด้านในบรรจุสิ่งของที่ดูเหมือนจะมีลักษณะเป็นทรงกลม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2008 ซึ่งประเทศจีนเริ่มมีมาตรการตรวจตราความปลอดภัยตามสถานีรถไฟแล้ว แต่ในช่วงนั้นก็มักจะมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้การตรวจตราความปลอดภัยไม่เข้มงวด เพราะฉะนั้นหวังปินก็อาจจะโชคดีจนรอดตัวไปขึ้นรถไฟได้ เขาโดยสารรถไฟจากเซี่ยงไฮ้ไปซูโจวและหลังจากเวลา5 ทุ่ม เขาก็กลับมาเซี่ยงไฮ้อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่มีถุงอยู่ในมือแล้ว วันรุ่งขึ้นก็มีคนพบเหยื่อ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างเขากับอาเทา เพียงไม่นานตำรวจก็ตามตัวหวังปินมาสอบสวน แต่เมื่อเผชิญกับการตั้งคำถาม เขาก็แสดงท่าทียืนกรานหนักแน่น และไม่ยอมรับสารภาพ จากนั้นตำรวจจึงไปตรวจสอบที่พักของหวังปินในเซี่ยงไฮ้ แล้วก็พบความคืบหน้า ตำรวจพบจดหมายที่เขียนด้วยลายมือฉบับหนึ่ง ซึ่งยังไม่ทันได้นำไปส่งอยู่ภายในห้องของเขาที่เซี่ยงไฮ้ เป็นจดหมายที่เขาเขียนถึงลูกสาวที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่ป้างปู้ ในจดหมายเขาบอกลูกสาวว่า เป็นเพราะเขารักซูหวินมาก มันช่วยไม่ได้จริงๆ เขาทำได้เพียงกำจัดอาเทา และหวังว่าลูกสาวจะให้อภัยเขา แต่ในจดหมายไม่ได้เอ่ยถึงรายละเอียดที่มากไปกว่านี้ หลังจากตำรวจแน่ใจแล้วว่าหวังปินก็คือคนร้ายของคดีนี้ จึงคาดการณ์ว่าจุดเกิดเหตุน่าจะอยู่ที่บ้านของซูหวิน หรือก็คือสถานที่ที่หวังปินเดินทางไปในคืนนั้น ต่อมาตำรวจก็ไปตรวจค้นที่บ้านของซูหวินอีกรอบ ถึงแม้ภายในบ้านจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แต่ครั้งนี้ตำรวจตรวจสอบสิ่งของทุกชิ้นอย่างละเอียด แล้วในที่สุดเมื่อตำรวจขยับเครื่องซักผ้าออก ก็พบคราบโลหิตที่มีขนาดเล็กกว่าเม็ดข้าว อยู่ตรงซอกระหว่างกระเบื้องปูพื้นกับกระเบื้องปูผนัง และเมื่อนำไปตรวจสอบก็ยืนยันว่าคราบโลหิตนี้เป็นของอาเทา เมื่อมีหลักฐานต่างๆ มาวางอยู่ตรงหน้า ในที่สุดซูหวินก็ยอมเอ่ยปากสารภาพผิด เธอให้การว่าหลังจากหย่าแล้วอาเทาก็มักจะมาคุกคาม และพยายามบังคับให้เธอกลับไปแต่งงานกับเขาอีกครั้ง แล้วบางครั้งเขายังทรมานเธอด้วย เธอรู้สึกโกรธแค้นอาเทามานานแล้ว เธอเลยขอความช่วยเหลือจากหวังปิน ขอให้เขาช่วยกำจัดอาเทา ส่วนหวังปินเองก็ยอมรับสารภาพผิดเช่นกัน เขาบอกว่าหลังจากอาเทารู้เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับซูหวิน อาเทาก็มาที่บ้านของเขา และบอกว่าจะทำร้ายคนในครอบครัวเขาให้หมด เรื่องนี้ทำให้หวังปินทั้งโกรธและกลัวจนเกิดความคิดอันชั่วร้าย ถึงแม้ซูหวินจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการสังหารโดยตรง แต่ในตอนนั้นหวังปินก็คิดว่าตัวเขาเองคนเดียวคงไม่สามารถรับมืออาเทาได้ เขาก็เลยไปหาผู้ช่วยเพิ่ม ในวันที่ 10 มีนาคม ตอนที่หวังปินเตรียมตัวจะเดินทางไปป้างปู้เพื่อก่อเหตุ เขาได้พาคนอีก 3 คนเดินทางไปพร้อมกันด้วย ทั้ง 3 คนเชื่อคำพูดของหวังปิน โดยคิดว่าแค่ไปช่วยเพื่อนทวงหนี้ แค่ไปข่มขู่ให้ฝ่ายนั้นกลัว เดี๋ยวพอทวงเงินได้แล้วก็จบเรื่อง วันนั้นหลังจากที่ซูหวินโทรศัพท์หาอาเทาจนเขามาหาเธอแล้ว กลุ่มคนที่ซุ่มโจมตีอยู่ในบ้านของซูหวินก็ทุบตีอาเทาอย่างรุนแรง หลังจากควบคุมตัวอาเทาได้แล้ว หวังปินก็ให้ค่าตอบแทนทั้ง 3 คนจำนวน 2,000 หยวน หรือประมาณ 10,000 บาท แล้วพวกเขาก็เดินทางกลับเซี่ยงไฮ้ทันที พวกเขาเองคงนึกไม่ถึงว่าหลังจากนั้นหวังปินจะทำเรื่องที่โหดร้ายเช่นนี้ จนทำให้พวกเขาเข้าไปพัวพันกับคดีทำร้ายผู้อื่นจนเสียชีวิต หลังจากหวังปินส่งทั้ง 3 คนกลับไปแล้ว เขาก็สังหารอาเทาทันที จากนั้นเขากับซูหวินก็แยกย้ายกันไปซื้อเครื่องมือก่อเหตุ เช่นอาวุธมีคม ถุงพลาสติก และถุงกระสอบ หวังปินจัดการร่างของอาเทาในห้องน้ำของบ้านซูหวิน แล้วบรรจุไว้ในถุงกระสอบ แล้วทั้งสองคนก็ทำความสะอาดที่เกิดเหตุอย่างละเอียด เพื่อหลบเลี่ยงการสอบสวนของตำรวจ หวังปินมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อซูหวินมาก เขาไม่ได้คาดหวังให้ซูหวินต้องมารับผลจากการกระทำทั้งหมดที่เขาได้ทำลงไป ดังนั้นเขาจึงจัดการเรื่องต่างๆเองทั้งหมด ไม่อยากให้เชื่อมโยงไปถึงซูหวิน ในคืนวันที่ 12 มีนาคม หวังปินเรียกเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถบรรทุกมา โดยอ้างว่าจะเอาเนื้อแกะกลับไปขายที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งจุดหมายปลายทางก็คือห้องเช่าของเขาในเซี่ยงไฮ้ แผนการของหวังปินคือไปให้ไกลจากจุดเกิดเหตุแรก ซูหวินจะได้ปลอดภัยมากกว่าเดิม ในวันที่ 13 มีนาคม หวังปินใช้มอเตอร์ไซค์ขนย้ายชิ้นส่วนร่างกายจำนวนหนึ่ง ไปกระจายทิ้งตามถังขยะและแม่น้ำในเขตผู่ตง นิวแอเรียของเซี่ยงไฮ้ ขณะเดียวกันเขาก็นำเสื้อผ้าของเหยื่อไปเผาทิ้ง จากนั้นหวังปินก็ขึ้นรถไฟที่เซี่ยงไฮ้ แล้วระหว่างทางตอนที่ถึงคุนซานกำลังมุ่งหน้าไปซูโจว เขาก็แอบโยนศีรษะออกไปทางหน้าต่างห้องน้ำ จากนั้นเขาก็ลงรถที่ซูโจว แล้วนั่งรถไฟข้ามคืนกลับไปเซี่ยงไฮ้ เหตุผลที่หวังปินยอมเสี่ยงมากขนาดนี้ อาจเป็นเพราะเขาอยากทำลายหลักฐานทั้งหมด เขากะว่าถ้ายิ่งเอาศีรษะไปทิ้งได้ไกล ตำรวจก็จะยิ่งระบุตัวตนได้ยากมากขึ้น แล้วก็จะคลี่คลายคดีได้ยากตามไปด้วย แต่เขานึกไม่ถึงว่าการกระทำนี้กลับเป็นการทิ้งเบาะแสที่สำคัญที่สุดไว้ให้ตำรวจ ท้ายที่สุดหวังปินถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหาเจตนาทำร้าย ซูหวินถูกตัดสินประหารชีวิตโดยรอลงอาญา ส่วนผู้ช่วยอีก 3 คนถูกตัดสินให้จำคุกฐานกักขังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงพัฒนาจนกลายเป็นความผิดบาปที่ไม่สามารถปกปิดไว้ได้ ขณะที่พวกเขาก้าวเดินไปบนเส้นทางที่ผิดกฎหมาย พวกเขาก็ทำให้ชีวิตของตัวเองจบสิ้นลงด้วย เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป